นกสินจัย อวดโฉมหน้าใหม่ หลังไปทำมา จากอายุ 50 กว่า หน้าเด็กลงมาเหลือ 38 เป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่คนในวงการบันเทิงและชาวออนไลน์คงจะต้องรู้จักกันดี แม่นกสินจัยเปล่งพานิช ที่ล่าสุดได้มีการโพสต์ภาพหลังจากที่เดินทางไปทำศัลยกรรม ยกกระชับดึงใบหน้าของตัวเองมาหมาดๆ ซึ่งมีทางด้านของคุณปุ้ยพิมลวรรณเป็นคนที่คอยดูแลและให้การแนะนำทุกขั้นตอนในการทำครั้งนี้ ก่อนจะมีการโพสต์ภาพก่อนและหลังทำศัลยกรรม ซึ่งแม่นกสินจัยจากคนที่อายุ 58 ปีนั้น ตอนนี้หน้าเด็กลงเป็นอย่างมาก จนหลายคนแซวบอกว่านึกว่าอายุประมาณ 38 ปีเท่านั้นเอง เรียกได้ว่างานนี้ใครได้เห็นโฉมหน้าใหม่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แม่นกดูสวยและสาวขึ้นมากจริงๆ